ดีจ้าพี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกบทักทาย เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน มากินข้าวนำยายบลมันพี่น้อง บ่ได้พ้อกัน เป็นกิจจลักษณะเลยนะช่วงนี้ ได้ยินเสียงยายบลบ่พี่น้อง ยายบลได้อีหยังกินนี่ ได้ซุปบักแปบใส่ปลาใส่บักเขือพี่น้อง มันนี่ผักของเฮาพี่น้องเอ้ยระเบิงระเบิง ผักเก็บจากสวนพี่น้องมามากินนำกัน กินข้าวนำยายบลมากินแล้วก็สิไปธุระคือเก่าล่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ดอกยายบลซื้อไม้มาซื่อๆซื้อไม้มาแล้วก็บ่ใส่จักเทื่อ นับเข้ามาไกลจังน้อยกันนะ มื้อนี้มานั่งกินข้าวอยู่เถียงนา เถียงนาหน่อย เป็นบรรยากาศ ออกเดินฟ้าอ่อนๆพี่น้องเดินฟ้าเผา อืม การบักแปบ คุยคำยังไง กัดหิน เล่า ผมเขาไปแจ้งความเนี่ยไปแจ้งโรงพักนึกแจ้งมันนี่
ตอนหนูไปอะเหรอ
บ้านไปแจ้งว่าบ้านหายเนี่ย
อืมบ่บ่ได้ไปแจ้งโรงพักแจ้งเขาแต่ว่าต้องมีเจ้าบ้านถ้าเจ้าบ้านบ่มีต้องเป็นผู้ใหญ่หรือผู้ซอย
บัตรหายแหม
เออหนูไปถ่ายมาเนี่ย
น้องพ่อของตาคือบ่ได้นั่นน้องตาแล้วคือบ่ได้เถอะ
ไปกับตาเนี่ย
แล้วบ่ได้ไปแจ้ง
ตาพาหนูไปตาพาหนูไปมื้อนั้นน่ะ
ประมาณว่าเรื่องของเราหายแล้วก็คือบ่ได้ไปแจ้ง
ก็เราเป็นเจ้าบ้านไงบ่ต้องแจ้งไผ เราเป็นผู้อยู่อาศัยเราต้องแจ้ง
อืมกูไปถามเองมึงบอกส่งยากครับ
อ๋อแล้วแต่เด้อ ไปบอกอยู่อำเภอบ่ต้องไปโรงพักบอกอำเภอว่าบัตรหายบัตรหายแล้วเขาบอกว่า มีอั่นเจ้าบ้านบ่เพราะว่าแม่นผู้อาศัยถ้าบ่มีเจ้าบ้านให้ไปเอาผู้ใหญ่หรือผู้ซอยมานะบอกบอกไว้แค่นี้เขาสิเว้าแบบหนูเลย
แล้วกูจะไปเฮ็ดแล้วกูจะไปหาใสเห็นมันนี่คันบ่ไปแจ้งคันบ่ไปเฮ็ด
ก็
อยู่บ่ยาก็หายโอ้
กลับไปเอ็ดนั่นล่ะแต่ว่าบอกบอกอำบอกพนักงาน
สร้างปัญหาให้กูอย่างขนาดเลยจักว่าหายไปไสมันบ่ได้หายไปไสมันอยู่เฮียนเนี่ย
บอกพนักงาน
บัตรหายพี่น้อง มันมันหายกระเป๋าเงินหาย
อ้าว เดี๋ยวว่าไปเผาผีอ่ะ
ยายบลเป็นคนเผลอเล่อในจักหน่อยก็บ่เก็บบ่กำ แล้วก็วางถึงใส่ เวลาสิใส่หาบ่เห็นมัน หายได้สามมื้อละยายบลหาอ้อมทีบอ้อมแดน หาใส่ก็บ่เห็นพี่น้อง บัตรเพิ่งไปถ่ายมาได้บ่ทันได้สองเดือนเลย ไปถ่ายแล้วก็ลงไปเฮ็ดวีซ่านั่นน่ะ ไปถามทางอำเภอเขา มันก็ต้องแจ้งหายอ่ะแจ้งหายแล้วก็ต้องไปเฮ็ดใหม่บัตรก็ได้ แต่คันสิเอาเจ้าบ้านเอาผู้ใหญ่บ้านไปเขาคือสิไปให้ยากเด้อ เจ้าบ้านก็เพราะเนี้ย ผัวนั่น พอเด็กน้อยแล้วผัวเก่ายายบลนี่แล้ว เราบ่ทันได้ย้ายทะเบียนออกไปสิบกว่าปี เลิกกันสิบกว่าปีแล้ว แต่ว่าเราบ่ทันได้ย้ายทะเบียนออกไป ยายบลไม่ได้เป็นเจ้าบ้านเด้อหลังของพ่อก็ต่างหาก หลังของพ่อยายบลพ่อยายบลเป็นเจ้าบ้านต่างหากบ้านเลขที่คนละอัน เบิ่งหอมน้องหงพะนะพี่น้องโลละร้อย หอมน้องหงโลละร้อย หัวนี่น้อยออกปอดแปด อืมผักกระโดน อุ้ยเอาพี่น้องครับเนี่ย คือบ่พอคือบ่ นั่นเด้อคือบ่ออกซอกบ่ได้เด้อ ว่าเจ้าของถอดผ้า ถอดกางเกง อาบน้ำก็เอาออกจากกระเป๋ากางเกงแล้วว่ามันวางไว้ วางไว้สั้นบนนั่นหน้าห้องน้ำ แล้วก็ลืมเก็บเลย กับอันนึง แล้วบนสงสัย ลังอยู่เก้าอี้หน้าหน้าหน้าบ้านหน้าร้าน ขายน้ำลูกสาวน้ำแรง ลูกค้าหลายน้ำแรง คนปุ่นผ่าน บัดนี้ยายบนจก เงินออกมาให้พอ ค่าแล้วอัน ซื้อหอมไปให้สองร้อย เอาเงินมันเหลืออยู่ในกระเป๋าห้าร้อย ยายบนก็เลยว่าเอาไปจะเสียเช้าภารกิจ ก็จักว่าเอาใส่กระเป๋าฮือบ่ใส่ฮือมันวางถิ่มอยู่โต๊ะ อยู่เก้าอี้บนหน้าบ้านหน้าบ้านร้านกับบ่จักนี่ล่ะสงสัยอยู่สองข้อ หาใช้ก็บ่เห็น อีส่งของมาตั้งมาเลยก็ส่งมาแบบนี้ มันไม่บัตรเสียบ นี่ส่งของต้องใส่บัตรเสียบ บัตรประชาชนเสียบ แต่ว่าที่ยายบุญ จงไปน้ำไทยนี่ ใจรหัสลูกสาวเขาไปสมัครสมาชิกไว้ แซ่บครับพี่น้อง ผมลำลำ เดี๋ยวของไปส่งลูกค้าเราจะไปถามติดต่อเบิ่งว่ามัน แจ้งความ บัตรหายแล้วมันต้องใส่ ผู้นำหรืออะไรเป็นพยานบ่ ถ้าไปแจ้งความแล้วไปถ่ายเลยก็ ถ่ายได้เลยก็สิถ่าย มาพร้อมมื้อนี้ อืม เมื่อเบื่อพี่น้อง มาเด้อใครจะมาคุยน้ำ เอาล่ะบ๊ายบาย